และก็สำหรับชั้นม.3 นั้นกระผมได้ใช้หนังสือ Access 3 นำมาสอนให้นะครับ
หรือ Smile 3 Complete the sentence นะครับ จงทำประโยคให้สมบูรณ์นะครับ ให้เสร็จให้เรียบร้อย ก็เช่นเดิมนะครับนะ มีคำคุณศัพท์มาให้คือคำว่าเตี้ยคำว่าสูงคำว่าผอมคำว่าอ้วนคำว่าหนุ่มนะครับ และก็คำว่าชรา ดังนั้นเราเห็นสองภาพนี้นะครับ ก็คือหนุ่มกับชรา She is young นะครับ young คำทั้งหมดนี้เขาถือว่าเป็นคำคุณศัพท์นะครับคำคุณศัพท์คือคำอะไรคือคำที่บ่งบอกลักษณะของคนสัตว์สิ่งของนะครับ ว่าสูงต่ำดำขาวยาวสั้นเป็นต้นนะครับ นั่นเขาเรียกว่าคำคุณศัพท์ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่าคำ adjective นะครับคำคุณศัพท์หรือคำ adjective ใช้คู่กับ verb to be เท่านั้นนะครับ นี่คือหลักไวยากรณ์นะครับ นักเรียนและ verb to be ไม่ต้องแปลนะครับนะคุณครูจะสอนให้ตั้งแต่ป.3 ไปเลย ดังนั้นภาพนี้นะครับ she is young ให้แปลว่าหล่อนวัยรุ่นหรือหล่อนยังอ่อนอยู่ยังหนุ่มอยู่นะครับ is ซึ่งแปลว่าเป็นอยู่คือนั้นไม่ต้องแปลนะครับ ดังนั้นตรงกันข้ามนะครับ ผู้ชายคนนี้ก็ he is old นะครับ แปลว่าเขาเป็นคนแก่หรือเขาชรานะครับ เขาอาวุโสก็ได้นะครับ มาดูภาพสองสัตว์สองตัวนี้นะครับ ดังนั้นก็คืออ้วนกับผอมนะครับนะ ข้อที่ 3 ก็ it's thin นะครับ ภาพสุนัขนะครับ ต้องตอบว่าผอม ภาพแมวนะครับ ก็ต้องตอบ it's fat นะครับ อ้วน มาข้อต่อไปนะครับสองคนนี้นะครับแน่นอนนะครับ คือเปรียบเทียบความสูงกับความต่ำดังนั้นข้อที่ 5 ก็ it's tall นะครับ เขาสูงhe is tall นะครับ เขาตัวสูงนะครับ ส่วนภาพที่ 6 นะครับ ก็เป็นผู้ชายนะครับนะ he is short เขาตัวเตี้ยนะครับ หรือเขาเตี้ยเฉยๆก็ได้นะครับนะคุณครูใส่คำว่าตัวเข้าไปเพื่อให้มันฟังดูแล้วเข้าใจง่ายนะครับ คุณครูไปเร็วนะครับนะเน้นเสมอว่าถ้าเกิดไปเร็วเกินไปนักเรียนก็สามารถที่จะหยุดคลิปนะครับ ย้อนหลังฟังหลายๆรอบได้นะครับนะ จบหน้าที่ 26
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ